สวัสดีครับ Output by Pakki ครับ วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะ Output อี พี ที่สิบ สิบ หลักการทำงาน ทำที่ไหนก็รอด ธุรกิจอะไรก็ปัง ไปดู หนึ่ง รักษามาตรฐานเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน มากขึ้นได้แต่อย่าน้อยลง สอง ภาษาสำคัญที่สุดโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ หรือภาษาที่สามก็สำคัญเช่นกัน เช่นภาษาจีน ญี่ปุ่น พม่า สาม ลองหาแนวทางของตัวเองให้เจอ เริ่มแรกๆ เราค่อยๆลองผิดลองถูกกันไป เดี๋ยวเจอทางที่ใช่เอง สี่ เมื่อเจอทางที่ใช่แล้ว ต้องพยายามและอดทน ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆแค่ปีสองปี ต้องใช้เวลานานมากกว่านั้น ห้า โฟกัสกับการทำงาน หก รู้จักประหยัดอดออม ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับเจ็ด ช่วยเหลือใครได้ให้ช่วยนะครับ ยกเว้นเรื่องเงิน อย่าให้ใครยืม เสียเพื่อนมาเยอะแล้วนะครับ แปด ถ้าไม่มีเวลาเนี่ย อย่าไปลงทุนกับเพื่อนนะครับ หรือเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อน เสียเพื่อนมานักต่อนักแล้ว ให้เอาเงินส่วนนี้ไปอุดหนุนเพื่อนตอนทำกิจการดีกว่านะ เก้า มีจิตใจเมตตาคุณธรรม สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองด้วย สิบ นะครับ ต้องรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์นะครับอย่าอยู่กับที่นะ ต้องปรับตัว สิบเอ็ด นะครับ ทำอะไรก็ได้ครับที่คุณมีความสุข โอเคครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขออ้างอิงนิดนึงนะครับ ที่คลิปนี้นำมาจากบทความในหนังสือธุรกิจคิดเยอะจึงเหนื่อยน้อยของคุณธรรศภาคย์ เลิศเศรษฐวพงศ์นะครับ เขียนให้เป็นของขวัญในวันเกิดของคุณแม่นะครับ ผมอ่านแล้วก็รู้สึกประทับใจนะ แต่ว่าข้อที่สิบเนี่ยผมเติมขึ้นมาเองเนอะขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปอีกรอบนึงนะครับ สำหรับรางวัลไม้นวดหลังนะครับ ผมขอเลื่อนประกาศรางวัลไปวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ เนื่องจากมีคนร่วมสนุกน้อยมาก